ใครที่กำลังปรับปรุงห้องน้ำที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาด2x2 เมตร มาฟังคลิปนี้กันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูแนวขอบเขตของห้องน้ำก่อนนะครับ ว่าเป็นรูปทรงยังไงนะ ทีนี้เราก็แยกแยะว่าอะไรควรจะเอาออกอะไรควรจะเก็บไว้ ต่อไปก็ทำการแบ่งพื้นที่ใช้สอยให้เป็น 4 ส่วน โดยกำหนดเป็นพื้นที่ว่างและพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้ง อันนี้ก็เอาออกไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวอ่างอาบน้ำนะ ตัวอ่างล้างหน้าก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับ หมุนตำแหน่งนะ ข้อดีของตรงนี้ก็คือว่าเราได้ใช้ท่อน้ำดี แล้วก็ท่อน้ำทิ้งของเดิมเก็บไว้นะครับ ให้ประหยัดในเรื่องของค่าก่อสร้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโถส้วมนะ ในมุมของฝั่งทางซ้ายตรงตำแหน่งพื้นที่ของอ่างอาบน้ำของเดิมก็จะทำเป็นตัว shower หรือเป็นตัวฝักบัวอาบน้ำนะครับ เป็นพื้นที่ส่วนเปียก พอเราจัดทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะครับ ได้สัดส่วนแล้วก็ลงตัวมากที่สุด ทีนี้มาดูหลักการการแบ่งพื้นที่ห้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ ตามรูปเลยนะ เห็นไหมง่ายๆนะครับ 1 2 3 4 ไล่ไปเลยนะครับ หากใครดูคลิปนี้แล้วสนใจเรียนรู้วิธีการรีโนเวทแบบมืออาชีพในแบบที่ลึกกว่านี้นะครับ หรือใครที่สนใจเรื่องคอร์สในการรีโนเวทสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง Line @renovateyai ได้เลยครับ